สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์อาจารย์อาร์มก่อนนะครับ <coughs> สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะว่ารัฐบาลโค้งแรกของเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็ที่อาจารย์ <coughs> พอดีว่าขออภัยนิดพอดีว่าอาจารย์ไม่สบายด้วยนะครับก็เลยพักผ่อนยาวนะครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มาตั้งแต่แจกของรางวัลไปนะครับผม แล้วก็อาจารย์มีออกภารกิจต่างจังหวัดเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับที่ยังไม่ได้มาไลฟ์สดเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวมาทบยอดให้เลยแล้วกันนะครับโอเค ดูนะ สองพฤษภาหกสี่นะ นะครับสองพฤษภาหกสี่นะครับ สองพฤษภาคมหกสี่เนาะ เอาเรามาคุยกันเลยนะครับถ้าอาจารย์ให้เด่นนะอาจารย์ให้เด่นนี้นะครับเด่นห้านะครับเด่นห้านะครับรองด้วยอาจารย์อะไร รองด้วยแปด แล้วก็มาสอง นะครับ เด่นห้านะครับอ่าอาจารย์ดอกจันไว้ให้ รองแปดนะ กันสองนะครับ อืม เด่นเด่นห้ารองแปดกันสองนะครับเด่นห้ารองแปดกันสองส่วนสามเนี่ยอาจารย์ว่าสามกับแปดเนี่ยมันตัวเดียวกันนะ เออ สามกับแปดมันตัวเดียวกันนะครับสามกับแปดมันตัวเดียวกันสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ สามกับแปดมันตัวเดียวกันเนาะถ้าใครชอบไม่ชอบแปดก็ไปเอาสามก็ได้แต่ทีนี้เนี่ย หกเนี่ย อาจารย์ให้ไปไปอยู่พิกัดล่างให้พิกัดในสองตัวล่างเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอาจารย์ตัดให้เลยนะครับเดี๋ยวเอางี้เขียนให้ใหม่ โอเคไหมอืม อ่ะอาจารย์ให้สามตัวนี้ไว้นะ เด่นห้า รองแปดนะครับเด่นห้ารองแปดกันสองนะครับเด่นห้ารองแปดกันสองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีอยู่แค่สามตัวนี้นะครับมันมีอยู่ที่สามตัวนี้ส่วนใครที่เข้ามาไม่ทันนะครับส่วนใครที่เข้ามาไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูว่าอาจารย์ให้ตัวเลขอะไรบ้างเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้มันมีตัวเลขเพียงแค่ห้าตัวที่จะไปเป็นชุดนักรบได้นะครับซึ่งมันเป็นเลขที่ไม่ซ้ำหรือใครที่บอกว่า อ่ามันมีสามกับแปดเข้ามาคู่กันมันควรจะเป็นเลขเงากันไหมในงวดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอะไรก็ตามนะครับอาจารย์ก็ขอฝากความเป็นห่วงทุกๆคนในสถานการณ์โควิดนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงท้วนครบสมบูรณ์นะครับแล้วก็ถ้าใครได้แนวทางจากอาจารย์ไปแล้วนะครับได้ผลกำไรเยอะอย่าลืมไปทำบุญนะสวัสดีครับสวัสดีครับ